พวกเรานะคะจะต้องตอบแทนคุณพ่อนะคะคือคุณพ่อกันทีคุณแม่สุดใจบุญกระแสและตอบแทนสังคมคือให้การศึกษาว่าพร่ำบ่นดิฉันนะคะว่าจนได้ดีนะคะสามารถที่ครองตัวนะคะว่าโอเคอยู่ในสังคมเลี้ยงลูกน้องเป็นหลายร้อยชีวิตนะคะเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่เฒ่าให้สุขสบายนะคะเราก็โอเคสิ่งเหล่านี้เราจะตอบแทนให้แก่สังคมเรารู้สึกปลื้มนะคะว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องชาวกุชินารายณ์นะคะที่มา รวมกันอยู่นี้ค่ะท่านมีจิตเป็นกุศลนะคะที่จะร่วมช่วยนะคะนะฮะร่วมช่วยการพัฒนานะคะไม่ว่าจะโรงเรียนหนองหูริงเจริญเวชนะคะท่านผอ.ก็เป็นนักพัฒนานะคะโรงเรียนกุชินารายณ์เมื่อเทียบแล้วนะคะกลุ่มคณะอาจารย์ต่างๆและคณะผอ.ก็มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลที่จะมอบคืนสิ่งเหล่านี้ว่า ต้องจัดสร้างอาคารเรียนนะคะยังคิดว่าโอเคสิ่งเหล่านี้สังคมต้องได้ใช้ว่า ห้องประชุมนะคะจะต้องมีติดแอร์เพราะอากาศมันร้อนนะคะนะโรงเรียนบ้านบัวขาวบรรครูก็สร้าง อาคารเรียนปฐมวัยซึ่งเด็กนะฮะต้องถือว่าโรงเรียนบ้านบัวขาวบรรครูเป็นการสร้างเหมือนฐานชีวิต พ่อแม่นี่ให้ชีวิตนะถ้าจะรอไม่ดีพ่อแม่จะต้องร่วมกับโรงเรียนบ้านบัวขาวบรรครูนี้ก็ต้องสร้างฐานชีวิตให้แก่เด็กว่าตอกเสาเข็มว่าจะต้องให้แข็งแกร่งเด็กเมื่อแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะเติบกล้าไปอยู่ในภาวะสังคมได้ดีนะคะหลังจากนั้นโรงเรียนกุชินารายเป็นโรงเรียน เป็นมัธยมใช่ไหมฮะก็จะต้องย้ำต่อสานต่อจากโรงเรียนประถมนะฮะโรงเรียนบัวขาวเป็นโรงเรียนที่จะต้องสานเพื่อจะให้ฐานชีวิตของเด็กว่าเธอจะไปแนวทางไหนเป็นการจบม.6 นะฮะจะต้องเอนทรานแล้วก็สร้างชีวิตว่าเธอจะได้อาชีพอะไรถ้าเธออยากเรียนครูเธอก็ไปเรียน อาชีพที่มันเหมาะกับครูอยากได้เป็นผู้สร้างก็เป็นวิศวกรอยากได้เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลก็ไปอยู่ในลายที่เหมาะสมอันนี้คือจะต้องสร้างฐานวางแนวชีวิตให้แก่เด็กนะคะหลังจากนั้นจึงเข้าสู่ระดับมหาลัยอันนี้เราสร้างฐานตรงนี้ให้ความก้าวหน้าความเจริญของบุคลากรให้เยาวชนของเราก้าวหน้าก้าวไกลนะคะอันนี้ก็ถือว่าดิฉันได้มอบให้แก่ทั้ง4โรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ดิฉันได้อาศัยพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะก็มีโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาท่านก็ขอ หอประชุมนะฮะห้องประชุมของโครงการของเทิดพระเกียรติของในหลวงนะคะดิฉันก็มอบให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นี้ก็คิดว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งท่านสะสมไว้เราก็ปรึกษาลูกทุกท่านว่าโอเคลูกทุกท่านได้ตรงนี้มาเราก็คืนให้สังคมนะคะเพราะจุดมุ่งหมายของคุณแม่ต้องการที่จะโอเคเมื่อมีที่ดินตรงนี้ เมื่อมอบให้ลูกทั้ง6คนก็ที่จะแชร์กลับคืนให้แก่สังคมนะฮะให้สมใจนึกของท่านนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นมหากุศลนะคะเพราะฉะนั้นเนื่องจากตรงนี้ดิฉันจึงเพื่อที่จะเฉลิมฉลองประกาศกล้องให้สังคมได้รับทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างตรงนี้ก็ได้เอาวงโปงลางสะออนฟิล์มรัฐบูลและก็ซิลกินศิลปินของอาร์เอสนะคะเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพนะได้ตื่นตาได้สนุกสนานนะคะเพื่อหลังจากที่มาร่วมงานนะคะต้องก่อนอื่นต้องกราบขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามีค่านะคะซึ่งจริงๆและสงกรานต์นี่น่าจะได้ไปเที่ยวแต่ก็มาร่วมงานนี้ก็ปลื้มใจนะคะต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นใดนะคะนะก็ต้องกราบขอบคุณอีกเช่นกันค่ะนะก็ ดิฉันก็มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณอู๊ดนะคะ วิทยาธรบุญไกรสอนกรรมการผู้จัดการบริษัทซาลอน เดอวาเลนเซียจำกัดนะคะ ผู้ที่เป็นบุคคลประสบความสำเร็จและยังคืนกำไรให้กับสังคมอีกด้วย
นะครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านสุวิทย์สุบงกฎนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านจะมอบของที่ระลึกนะครับและสิ่งอันเป็นมงคลยิ่งนะครับให้แก่คุณวิทยาธรบุญไกรสอนด้วยครับขอเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่คุณอู๊ดวิทยาธรด้วยครับเรียนเชิญครับ
จากความกตัญญูนะคะ รักในบ้านเกิด รักในพี่น้อง สิ่งใดที่เป็นโอกาสที่ได้มานะคะ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันคืนให้กับสังคม คืนให้กับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนหนองหูลิงเจริญเวชก็ได้เตรียมประกาศนียบัตรนะคะและโล่เกียรติคุณเพื่อมอบให้กับคุณวิทยาธรบุญไกรสอนเช่นเดียวกันนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานมอบให้คุณวิทยาธรในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
กับคุณความดีนะครับซึ่งถือว่าเป็นการตอบแทนแก่แผ่นดินไทยนี่แหละครับเป็นการเปิดโอกาสและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนอย่างที่คุณอู๊ดบอกนะครับเป็นการตอกเสาเข็มให้กับเด็กและเยาวชนไทยของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะและคิดว่าในวันนี้เด็กๆก็คงจะได้เห็นตัวอย่างนะคะซึ่งเป็นไอดอลของพวกเขาได้เลยนะคะจากการเรียนรู้สู้งานมาตลอด 30 ปีจนทำให้ซาลอน เดอวาเลนเซียประสบความสำเร็จทำให้คุณอู๊ดมีวันนี้นั่นเองและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยนะคะ
นะครับนี่คือ พลังที่สำคัญนะฮะของวาเลนเซียนั่นเองนะครับ ที่เราก้าวมาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับด้วยความยิ่งใหญ่และแน่นอนวันนี้นะครับเรามาสร้างความสุขนะครับแล้วก็ความเจริญด้านการศึกษานะครับให้แก่เด็กๆและเยาวชนนะครับ
ผู้บริหารขยับเข้าไปด้านในเลยนะคะจะได้อยู่ในภาพร่วมกันเพราะเชื่อว่าภาพนี้จะเป็นเครื่องยืนยันไปอีกนานแสนนานนะคะว่าทุกๆท่านคือพลังที่ขับ ลื่อนให้ซาลอน เดอวาเลนเซียนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ซึ่งนอกจากความสุขตรงนี้แล้วนะครับที่จะ มอบแก่สังคมแล้วที่คุณอู๊ดแล้วก็ในส่วนของซาลอน เดอวาเลนเซียนั้นมอบให้กับสังคมและประเทศชาติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการมอบความสุขด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ต จากศิลปิน RS ด้วยนะครับ
ต้องอดใจรอกันหน่อยนะคะและที่เห็นสวยๆอยู่บนเวทีนะคะสาวงามทุกท่านที่เราเชิญมาจากทั่วประเทศเลยนะคะจะถือกล่องรับบริจาคไปหาทุกท่านนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ร่วมกันสมทบทุนนั่นเองนะคะ
ครับ
เหล่าบรรดานางงามนะคะและคณะอาจารย์จะนำกล่องบริจาคไปหาท่านตามโต๊ะค่ะใครที่มีจิตศรัทธาสามารถสมทบทุนกับคุณอู๊ดและทางซาลอน เดอวาเลนเซียได้นะคะบริจาค 99 บาทได้รับสมุดโน้ตมูลค่า 300 บาท 1 เล่มหรือจะบริจาคมากกว่านั้นก็ได้ 1,000 10,000 เท่าไหร่ก็ได้
ขอเสียงอีกครั้งสำหรับเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับซาลอน เดอวาเลนเซียด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านสุวิทย์สุบงกตนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับในส่วนของ คุณวิทยาธรบุญไกรสอนกรรมการผู้จัดการบริษัทซาลอน เดอวาเลนเซียนะครับรวมถึงคณะผู้บริหารนะครับของบริษัทซาลอน เดอวาเลนเซียจำกัดนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ
พนักงานทุกท่านที่เข้มแข็งมากเลยนะคะนี่แค่แสดงพลังในการแสดงก็ยังขนาดนี้เวลาทำงานเนี่ยพวกเขาจริงจังมากกว่านี้อีกนะคะ
ใช่นะครับผม
และนี่คือสาวงามนะคะ ทุกท่านเลยนะคะดูแต่ละท่านสิคะทั้งมงกุฎทั้งสายสะพายการันตีเลยนะคะ
เห็นไหมครับพวกเราเนี่ยเชิญสาวงามมาจากทั่วทั้งประเทศเลยนะครับเพื่อมาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับแน่นอนเราเห็น สาวๆสวยๆแบบนี้แล้วเขาใจบุญด้วยนะครับเดี๋ยว
ใจบุญแล้วใจอ่อนด้วยนะ ควักหลายๆใบเลย
<laughs> เขาใจบุญไงเราก็ใจอ่อนนะฮะเพราะเขาจะนำกล่องนะครับไปร่วมให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมกันบริจาคนะครับ อย่างที่บอกไป 99 บาทนะครับท่านจะได้รับสมุดไดอารี่มูลค่าเล่มละ 300 บาท 1 เล่มแต่จริงๆแล้วบริจาคมากกว่า 99 บาทก็ได้
วันนี้เราจะมีกิจกรรมการบริจาคตลอดทั้งคืนเลย
ใช่ตามจิตศรัทธาเลยนะครับเราเห็นคณะครูอาจารย์ด้วยนะครับที่จะได้นำสมุดไดอารี่แบบนี้นะครับ
ใส่ชุด
แล้วก็กล่องรับบริจาคด้วย
สาวผู้ไทย
ครับสาวภูไทยนะฮะ
ใช่ไหมคะอาจารย์คะโอ้โหบอกว่าสวยพร้อมแล้ว
<laughs> สวยงามมากนะครับ
ตอนนี้สวยเล็กสวยใหญ่พร้อมแล้วนะคะใครที่อยากทำบุญด้วยกันนะคะก็เตรียมควักสตางค์มาสมทบทุนกันได้เลยนะคะขอบคุณสาวงามทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคนสวยใจบุญของเราด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับผู้ใจบุญที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ตามจิตศรัทธานะครับเพราะสิ่งที่ท่านบริจาคมานั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ลูกหลานของท่านนั่นเองนะครับ
กับโรงเรียน ค่ะทั้งนี้สวยไม่เท่านางงามเมื่อสักครู่มงกุฎไม่มีสายสะพายไม่มาแต่ลีลาไม่แพ้นะคะ
จ้ะ จริงเหรอ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงคึกคักเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ลีลาเข้าไปอีกนิดหนึ่ง
ใช่ครับ แหมอยากจะฟ
รับรองว่าแซ่บเวอร์
ังเสียงแฟนคลับฟิล์มรัฐภูมิหน่อย
มาไหม เสียงเบาขนาดนี้พี่ฟิล์มเขาจับไมค์ไม่ไหวหรอกเนี่ย
โอ้ย เอาเสียงไปเล่นน้ำหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องกรี๊ดให้ดังกว่านี้
ขอเสียงอีกทีนี้แฟนคลับฟิล์มรัฐพงศ์ครับ มันต้องอย่างนี้
ค่อยกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยหน่อยเดี๋ยว
วันนี้ไม่ได้มีแค่คุณฟิล์มนะคะเพราะว่าคุณอู๊ดบอกว่าอยากจะให้พวกเราได้ใกล้ชิดศิลปินหลายๆคน
ครับคราวนี้มาเป็นโอ้โห
เป็นแพ็คเลย
หนุ่มหล่อมาเป็นแพ็คเลย
สี่หนุ่มซีควินส์
ไหนใคร ยังเลยยัง
ยังไม่ได้ขอเลยมาแล้ว
ไหนเมื่อกี้ใครร้อง
ขออีกทีแฟนคลับซีควิน
โอ้ยยังเบาอยู่แฟนคลับซีควินส์
แพ้ ถือว่าแพ้
และสำหรับแฟนคลับพี่น้องชาวอีสานของเรา ต้องไม่พลาดและสนุกสนานแน่ๆแฟนคลับของโปงลางซาน
ปกลางสะออน
เอาอีกสักทีโปงลางซาน
กรี๊ดให้ดังๆพี่อีทจะได้เต้นสะบัดผ้าขาวม้าให้ล่วงไปเลย
โอ้โห เอาจริงเหรอ
ก็มันจัดไง
นะครับผม
ค่ะแล้วถ้าเผื่อใครนะคะอยากจะร่วมบริจาคสมทบทุนนะคะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะได้พบกับเหล่าสาวงามแล้วนะคะคุณอาจจะได้ถ่ายภาพกับศิลปินทั้งหมดที่เรากล่าวมาก็ได
ครับ จ้ริงๆยืนถ่ายภาพแบบอย่างเงี้ย อ้าวโหอย่างนี้ก็ได้ ได้หมดทุกท่า
โพสโชว์อีกต่างหาก
นะฮะ
กันเข้ามาแล้วนะคะแน่นมากและถ้าเผื่อใครอยากจะแน่นแบบว่าเบียดกับศิลปินขนาดนี้
จะชิดแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
จะชิดท่าไหนยังไงถ่ายรูปกันเนี่ยนะคะติดข้างเวทีได้
ครับ
ลงทะเบียนเลยแต่ว่าลงทะเบียนนี่มีข้อแม้นิดหน่อยนะคะก็ต้องสมทบทุนการบริจาคช่วยกันทำบุญนะคะคืนกำไรให้กับพื้นที่ของเราเราอยู่ตรงนี้ทุกวันเราต้องช่วยกันพัฒนาด้วย
ใช่ ยังไงฮะ ครับส่วน สาวงามที่ลงไปรับบริจาคนะครับก็สามารถที่จะถ่ายรูปร่วมกับพวกเธอได้ด้วยนะครับวันนี้เชิญมาจากทั่วทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่รับประทานอาหารอยู่ด้วยนะครับก็สามารถที่จะใจอ่อนนะเวลาเห็นสาวสวยๆนะฮะก็ร่วมกันบริจาคได้นะครับเพราะเงินเหล่านี้จะเป็นการช่วยกันตอกเสาเข็มแห่งชีวิตตอกเสาเข็มแห่งการเรียนรู้อย่างที่คุณอู๊ดบอกมานะครับว่าตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่นี่เพื่อจะตอกเสาเข็มแห่งชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ
ค่ะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วจะแบ่งปันให้กับสังคมได้มากขนาดนี้บางทีเวลาที่เรามีแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเก็บส่วนที่เหลือนั้นเอาไว้ทำบุญใช่ไหมคะแต่นี่ให้ตั้งแต่เริ่มเลยทุกผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำแบ่งตั้งแต่เริ่มเลย
ครับ เรียนเชิญนะครับข้างนอกก็สามารถร่วมกันบริจาคได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อบัตรเข้ามานะครับเพราะว่าบัตรที่
จำหน่ายไปก็เอามาสมทบทุนนี่แหละ
จำหน่ายไป ใช่นะครับนำมาสมทบทุนนี่แหละครับเอาละครับได้ข่าวว่า
ตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วค่ะ
ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะมาเป็นแพ็ค
ผู้ชายมาเป็นแพ็คค่ะ วงอะไรวงอะไร
อะไรนะ ต้องเรียกเขาเองเรียกให้ดังๆหน่อยเอาวงอะไรครับ ได้ยินไหม
หนุ่มๆข้างหลังเขาได้ยินหรือยังนะ
เอ๊ะเขาจะออกมาไหมเอาละพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงซีควีนหน่อย
เรามีนับให้จังหวะด้วยเนาะ
เรางานเรา
พวกเราซีควินนะครับวันนี้มางานบุญทั้งทีเราก็ต้องจัดเต็มกันนิดนึงนะครับ
ครับผม เชิญ
ครับ
แต่แบบคนดูอยู่ห่างจากเรามากเลยอะ
เขามีแบบกันไว้ให้เลยเนาะ
ผมอยากรู้ว่าข้างล่างนี่ลงไปได้ไหมครับ
เราลงไปเต้นข้างล่างได้ไหมอะ
ไม่ยากเลยดีกว่าฮะ
ไม่ข้างล่างนี้แข็งแรงป่ะครับยืนได้หรือเปล่า
ได้ปะ นี่ไง ได้อยู่
ผมว่ามาตรงนี้ดีกว่าครับ
ได้อยู่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไว้เราลงมา
ถ้าเราลงไปได้เดี๋ยวเราลงไป
โอเคได้ครับผมว่าไม่รอช้าดีกว่านะ ไปฟังเพลงแรกของพวกเราดีกว่าครับ
ครับผม กลับมากี่ครั้งก็ยังเหมือนเคย เธอยังเอาน้ำตามาฝากทำให้ใจฉันยิ่งลำบาก ไม่จำบ้างเลย
ถึงจะรู้ว่าเขาไม่ใครเธอจะเดินจะรักทำไมวันนี้
เธอมาร้องไห้กับฉัน
พรุ่งนี้
ก็กลับไปดีกับเขา
ซ้ำไปซ้ำมาอย่างเก่า
ไม่เหนื่อยบ้างหรือเธอ
ชอบมีรักดีๆหรือเธอชอบมีน้ำตา อยู่กับฉันคือตอนที่เธอเหงา
ตอนที่เขาทำกับฉัน
แต่จะทำยังไงเธอคงไม่เห็นค่า
กับคนที่ไม่รักเธอจริงขอไปยิ่งเหนื่อยยิ่งล้า
รักเขาแล้วเธอคือของนอกกายยังอยู่ในหัวใจฉันตลอดไป
ที่ยังคอยเช็ดน้ำตา
เอาไหนขอเสียงผู้สาวกาฬสินธุ์หน่อยเร็ว
จะทิ้ง ใครก็ชอบรักคนไม่ดี
คนดีๆไม่มีใครรัก
ที่ฉัน ดีไงก็ดีไม่พอ
ทำยังไงก็ไม่พอดีวัน